เธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในเช้าตรู่วันอาทิตย์ค่ะ
อยากบอกว่า
เทศกาลแห่งความรักเพิ่งจะผ่านพ้นไปกับ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
มีทาง
วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง เก็บตกกิจกรรม เพราะรักจึงจัดให้มานำเสนอกันต่อค่ะ ณ บ้านพักฉุกเฉินดอนเมือง ที่เหล่าซุปตารวมตัวกันมาแบ่งปันความรักด้วยกัน ณ สถานที่แห่งนี้ มาร่วมเป็นหนึ่งกำลังใจกับกิจกรรมดีๆ และมาสร้างกำลังใจไปกับเหล่าดารานักแสดงด้วยกันนะคะ
ชีวิตไม่สิ้นหวัง
ดีใจค่ะที่ได้มาจริงๆไม่ว่าจะเป็นในวันไหนๆก็อยากที่จะมาแบบนี้ให้ได้ทุกวันนะคะแต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีค่ะเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักแล้วก็แถมเรายังได้มามอบแบ่งปันความรักให้กับเด็กๆแล้วก็สตรีที่นี่ด้วยนะคะก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะเพราะว่าทุกคนที่นี่ก็ต่างยิ้มแย้มนะคะไม่ได้มีอาการว่ามีปัญหาหรือโศกเศร้าอะไรให้เห็นเลยไฟก็รู้สึกว่าการที่พวกเขาได้มาอยู่ที่นี่ก็เป็นการที่ทำให้อารมณ์ดีแล้วก็เป็นการทำให้อยู่แล้วมีความสุขแล้วการที่เราที่มามอบความสุขมาแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนที่นี่ก็ทำให้เราได้รับความสุขกลับมาด้วยเหมือนกันค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาอีกค่ะ
คนมองผิวเผินก็อาจจะเป็นความรักแบบ ต้องเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วความรัก ผมว่ามันคือการเสียสละมันคือการให้ มันคือการ ไม่ได้ให้เงินให้ทองมันคือการให้ใจกันมากกว่าแบบบางทีเราทำแบบนี้เราไม่ได้อะไรแต่ว่าเราสุขใจของเรา บางทีเหมือนเรารักผู้หญิงสักคนหนึ่ง บางทีเราให้เขาอย่างเดียวเรามีความสุขเราไม่สนว่าผู้หญิงเขาจะรักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันเหมือนกับการที่มาทำบุญวันนี้จริงๆเราก็ไม่ได้อะไรหรอกเราก็เราเหมือนกับเออเราอย่างน้อยเราก็ได้ เอา ความมีชื่อเสียงของเราความที่คนชื่นชอบเรา มาให้เขาเห็นมาให้เขารู้ว่าเอ้ยยังมีเรานะที่ยังคอย เป็นห่วงเขาให้กำลังใจเขาอยู่เขาก็คงจะ มีความรู้สึกเอออิ่มใจไปได้หนึ่งวัน แล้วหวนกลับมาเออยังมีคนคนนี้เคย เคยไปตักอาหารให้เขาเคยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นความสุขใจเล็กๆให้เขาได้
กับสิ่งร้ายๆที่
เพราะรักจึงจัดให้เป็นกิจกรรมสร้างความรักให้เกิดความสุข และสร้างกำลังใจให้เกิดมีธรรมะขึ้นในหัวใจของทุกคน ที่จะได้มีโอกาสมาร่วมสร้างพลังใจให้กับผู้หญิงและเด็กๆ ณ บ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองแห่งนี้ แม้เพียงหนึ่งกำลังใจของทุกคน ก็สร้างพลังอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นในหัวใจของผู้หญิงเด็กๆเหล่านี้ได้ ความรักที่ก่อเกิดกันให้ และไม่หวังสิ่งใดตอบแทน นอกจากอยากเห็นบุคคลนั้นๆ เกิดความสุขในหัวใจ ก็เป็นความสุขของผู้ให้ ที่ส่งผ่านมาทางสายตาและรอยยิ้มได้แล้วล่ะค่ะ
ทางออก
นกอยากจะฝากให้ทุกคนแบบว่าช่วยกันดูแลผู้หญิงกลุ่มนี้จริงๆอย่าไปโทษว่าเฮ้ยเขาอาจจะทำตัวเอง หรืออะไรก็ตามแต่ด้วยเขาเกิดเหตุแล้วเรามาช่วยกันประคับประคองตรงนี้ดีไหมคะเพื่อที่จะให้เขาก้าวเข้าสู่สังคมต่อไปและยืนหยัดได้ด้วยตัวเองคือผู้หญิงต้องช่วยผู้หญิงด้วยกันนะคะหรือผู้ผู้ชายมาช่วยผู้หญิงก็ได้ซึ่งตรงนี้นกมองว่าเราต้องช่วยกันอะซึ่งคุณอย่าไปทับถมเขาหรืออะไรเขาเพราะงั้นเขาก็ต้องฆ่าตัวตายถูกต้องไหมคะฉะนั้นวันนี้ปุ๊บทุกคนต้องมาช่วยกันเดี๋ยวว่าเฮ้ยเราจะช่วยอะไรสังคมได้บ้างโอเคเขาอยู่บ้านพักฉุกเฉินแล้วความที่เราช่วยได้คือการให้กำลังใจเลี้ยงอาหารช่วยกันให้เขาประคองชีวิตเขาสู่สังคมต่อไปดีกว่าอืมแล้วเขาจะเป็นคุณภาพของสังคมต่อไปด้วยเช่นกันถ้าเราให้โอกาสเขา
วันนี้ก็เหมือนกับ มาให้กำลังใจ พวกผู้หญิงที่เขาได้รับปัญหาจากสังคมต่างๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ โดนข่มขืนมาหรือว่า เด็กที่คลอดออกมาแล้วไม่พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีปัญหาต่างๆกันไปเราก็ เรานี้เราเหมือนมาทำบุญเราเหมือนมาให้ให้ความรักของเขาในรูปแบบที่ว่าให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยให้ให้เขาแบบได้มีชีวิตแล้วได้สู้ต่อไปในในสังคม ในประเทศไทยอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ก็เราเหมือนมาเป็นกำลังใจให้เขา
มามามาให้กำลังใจค่ะ เรียกว่ามาพูดคุยมาคุยให้เขารู้สึกว่า วันเนี้ยเขาเขามีคนที่รักเขา มีคนที่แบบ พร้อมจะเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือได้แม้แม้ว่าเราจะไม่ได้มาที่นี่ทุกวันไม่ได้มาบ่อย แต่มีวันเนี้ยซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเขาได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีคนที่มาอยู่ข้างๆมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะวันนี้เราก็รวมๆกันมาแล้วก็มีอาหาร มี คือช่วยๆกันใครเอาอะไรมาก็เอามาค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการจัดงานในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่า ได้ธรรมะข้อหนึ่งค่ะมาจากพระอาจารย์ววชิรเมธีนะคะพระอาจารย์สอนว่า วันในชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยทุกวันมันล้วนแล้วแต่เป็นวันที่สำคัญแต่ว่า มีวันไหนบ้างไหมที่เรารู้สึกว่า เราเนี่ยทำอะไรหรือว่าให้อะไรกับคนรอบข้าง วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะหลายๆคนให้ความรักต่อกันแต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยจะขาด โอกาสหรือว่าขาดการให้จากคนรอบข้าง เราก็เลยเห็นตรงนี้ละค่ะก็เลยรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่หนึ่งที่พวกเราจะต้องมาให้ให้ความรักให้อาหารให้มิตรภาพให้อะไรก็ตามที่ทุกวันนี้ ได้รับไปแล้วคนที่ได้รับจะเกิดความสุขค่ะและที่สำคัญนี้นะคะแม้ว่าพวกเราจะเป็นเพียงแค่ ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งแต่เราอยากจะบอกว่าถ้าส่วนเล็กๆหลายๆส่วนมาร่วมกันไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้ค่ะทำให้กับสังคมนี้ทำให้กับคนที่อยู่รอบข้างของคุณ สิ่งแรกเลยก็คือความเสียสละหรือการให้มันจะทำให้สังคมสงบสุข อาจจะฟังดูเราก็เชยนะคะที่บอกว่าทำให้สังคมสงบสุขแต่จริงๆแล้วค่ะแค่เรารู้สึกว่า เราได้ให้กับใครสักคนหนึ่งแค่นั้นค่ะคนที่ได้รับเนี่ยเขาจะสุขแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยอย่างน้อยตัวเราเองเราก็มีความสุขจากการที่เราได้ให้นี่แหละค่ะ
กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ
หากใครอยากร่วมแบ่งปันความรักความสุขให้กับพวกเขาเหล่านี้
อยาก
ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า สอง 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือใครมีปัญหาก็สามารถติดต่อสอบถามได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับฝากเอาไว้ให้ผู้หญิงทุกคนนะคะได้มีทางออกของชีวิตที่ก้าวพลาดไปก็ยังมีหนทางออกและกำลังใจให้คุณเสมอค่ะ
อย่าแพ้ใจตัวเราเองชีวิตไม่สิ้นหวัง
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็คงทำต่อไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนเล็กๆนะคะที่ได้สร้างโอกาสร่วมกันและถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการนี้นะคะใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่มูลนิธิบ้านฉุกเฉินก็ได้ค่ะสามารถมาร่วมกันในการสร้างโอกาสได้ไม่จำเป็นว่าคุณต้องเป็นดาราค่ะแค่เป็นคนธรรมดาก็สามารถที่จะให้ได้แล้วล่ะค่ะ
สถานที่นะคะสถานที่ตั้งอยู่ที่ ห้าศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง ค่ะซอยเตชะตุงคะหนึ่งนะคะถนนเตชะตุงคะแขวงสีกันเขตดอนเมืองค่ะยิ่งถ้ามาจากสอนอดอนเมืองนะคะจะใกล้มากเพราะสอนอดอนเมืองเสร็จปุ๊บตรงมาเรื่อยๆผ่านแฟลตทหารอากาศดอนเมืองค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าทางเมืองใหม่ดอนเมืองแล้วเลี้ยวขวาตบเข้าไปทีก็จะเจอบ้านพักฉุกเฉินแล้วค่ะหรือโทรสอบถามที่ ศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า สอง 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 ได้เลยนะคะแล้วเขาจะยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำทางทุกท่านมาทำบุญได้เลยค่ะ
กับสิ่ง ร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
เพราะความรักเกิดขึ้นได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นจงมองความรักเป็นสิ่งที่ดี ที่จะสอนให้เราอยู่ด้วยหัวใจที่ไม่สิ้นหวังนะคะ ติดตามรายการชีวิตไม่สิ้นหวังได้ใหม่สัปดาห์หน้า พร้อมสาระดีๆของการเดินทาง
อย่า
เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที เสาร์และอาทิตย์ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ
คำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวังไม่สิ้นคำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง